ไม่ต้องเสวนากับใครบ้างสังคมน้อยหน่อยลุยมุ่งหน้าทำงานไปไตรมาสสุดท้ายคุณรวย
เทียนมงคลจักรวาล
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์เจนนะคะวันนี้มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมีนนะคะดูดวงประจำเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2566 ในทิศทางที่ต้องบอกว่าฟังดีๆนะสมองโล่งและพบกับทางสว่างในชีวิตใครไม่เกิดราศีมีนจะไม่เข้าใจคำนี้ที่อาจารย์พูดเพราะช่วงตลอดระยะเวลา 3-4 เดือนที่ผ่านมามันตื้อมันตันมันอึนคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกโอกาสดีๆเข้ามาถึงยังเอาไม่ได้เลยทำอะไรก็ติดขัดไปหมดลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่แต่ไม่เป็นไรเลือดนักสู้แล้วก็ความที่เรามีน้ำอึดน้ำทนและเทวดารักและเมตตาก็จะผ่านพ้นแต่เดือนนี้ต้องบอกว่าพบแสงสว่างแล้วก็บรรเจิดโล่งสบายนะคะในชาวราศีมีนนะคะในเดือนนี้ที่อาจารย์ต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เดินทางแล้วจะมีโชคลาภเพราะฉะนั้นใครทำงานที่กำลังวางแผนว่าจะต้องมีการเดินทางหรือใครที่ทำงานอยู่กับที่ก็ต้องปรับในฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานอะไรตาอะไรให้มันโอเคให้มัน perfect อย่างใครทำงานขายจะต้องนั่งแบบไหนนะคะใน trick ต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะบอกช่วงท้ายของคลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลแทนค่ากำนนครูนะคะในการงานต้องบอกว่าในการเดินทางส่งผลมากไปต่างถิ่นต่างแดนจะรู้สึกกลับมาแล้วก็มีโชคลาภต้องบู๊หน่อยแหละแล้วก็ต้องลุยเป็นพิเศษปัญหาการงานทุกอย่างหลังวันที่20ไปแล้วมันจะเปิดโล่งและทำให้เราคลายปัญหาต่างๆที่มันอึดอัดคิดอะไรไม่ออกเหมือนโดนปิดบางคนนี่มีอาการวิงเวียนอาการความดันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งบางคนไม่เจ็บไม่ป่วยแต่คิดไม่ออกทำอะไรก็ไม่ได้ไม่รู้จะเอาอย่างไรดีแม้กระทั่งว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอางานเอาการมาให้ต่อยอดไม่ได้ในขณะที่เมื่อก่อนไหลลื่นคิดได้ทุกอย่างแต่เดี๋ยวหลังที่20ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและในเกณฑ์ชะตาในเรื่องของการเงินหลังวันที่20ไปแล้วอาจารย์จะบอกเลยว่าเราจะเก็บเงินได้นะคะทริคของในชาวราศีมีนเดี๋ยวอาจารย์จะไปใส่ไว้ข้างหลังนะคะตอนที่มีทริคในการที่แก้ไขดวงชะตาสองเรื่องเลยนะเรื่องเงินกับเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องโต๊ะทำงานในชาวราศีมีนนะคะเรื่องการเงินมันได้มาแล้วหมดไปอย่างรวดเร็วได้มาเก็บไม่ได้เลยโอ้โหหาเงินได้เยอะมากแต่ออกไปเพราะฉะนั้นเหนื่อยล้าท้ อึนมืดแปดด้าน แต่หลังวันที่ 20 ไปแล้วจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น อะไรที่คิดไม่ออกก็จะคิดออก อะไรที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้ทำก็จะต่อยอดได้ อะไรที่ลูกน้องบริวารไม่ได้ดั่งใจเลย ก็จะดีขึ้น อะไรที่ลงทุนไปแล้วโดนโกง หรือคนทำให้เสียอกเสียใจ มีอะไรที่เหมือนโดนแทงข้างหลัง มันจะผ่านพ้นไปแล้วก็คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ในเรื่องการงานอาจารย์จะบอกดูไปอีก 3 เดือนเลยในชาวราศีมีน ไม่ต้องเสวนากับใครบ้างสังคมน้อยหน่อย ลุยมุ่งหน้าทำงานไปไตรมาสสุดท้ายคุณรวยในชาวราศีมีนนะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีมีน ถ้าโฟกัสในเรื่องความรักแล้วนะ ความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะจะกลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่ง คนรักเก่านะคะ จะกลับมาเห็นคุณค่าแล้วเกิดอยากจะสานสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่ หรืออยู่ดีๆวาร์ปหายไปก็จะมีการกลับมา ในชาวราศีมีนที่ไม่ได้มีโดดเด่นในเรื่องความรักก็จะมีความแพรวๆคนจะเข้ามาทำให้เนื้อหอมอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ส่งผลไปถึงเรื่องงานด้วยทำให้มีเมตตามหานิยมเกิดขึ้น อาจจะ 3 เดือนก่อนหน้านี้ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ไม่ได้ทำอะไรให้ก็ไม่รักอะไรประมาณนี้ทั้งในเรื่องความรักก็ไม่ได้โดดเด่น แต่ส่วนที่คนมีครอบครัวอยู่แล้ว ระมัดระวังในเรื่องคือตัวของคุณเองจะรู้สึกใจร้อนแล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่คืออารมณ์เสียง่ายก็จะกลับมาดี เพราะว่าในสภาวะจิตใจมันค่อนข้างครุ่นคิดหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นในเรื่องของครอบครัวคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เรามัดระวังอารมณ์นิดหนึ่ง ส่วนใครมีเกณฑ์ที่จะวางแผนในเรื่องการแต่งงานการเริ่มต้นชีวิตใหม่ต้องบอกว่าดีงามมากๆ มันเป็นสิ่งที่ดี ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายหมดสิ้นไป ความหวังที่เราจะทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก การวางแผนการตกร่องป่องชิ้นกับคนนี้มัน success แล้วมันไปได้ มันสามารถเลยไปถึงเรื่องความสุขงอมแล้วก็แต่งงานได้เลยนะคะ เป็นความรักที่ดี การงานก็จะลงตัว การเงินก็จะมีเข้ามา แต่ย้ำความสามารถล้วนๆ เพราะฉะนั้นขยันเยอะๆนะในชาวราศีมีนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นน่าอัศจรรย์ถ้าคุณเลือกที่จะปฏิบัติ อาจารย์ย้ำอย่างนี้เพราะลูกฟุกไม่มีนะคะ ความสามารถล้วนๆ แล้วแต่โชคดีที่เป็นราศีที่องค์เทพเทวาละองค์พระพิฆเนศประทานพรด้านหลังอาจารย์นะคะ ในขณะที่ดูคลิปนี้ไป สามารถอธิษฐานจิตถึงองค์พ่อพระพิฆเนศเป็นปางตัดกรรมปลดหนี้ปลดสินใครที่มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะคะ องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มาก พลังจักรวาล พลังแห่งองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ต้องบอกว่าใครที่ถือปฏิบัติ ถ้าใครยังไม่เข้าถึงปาฏิหาริย์พวกนี้ก็จะไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าใครที่บูชาพิฆเนศต้องปฏิบัติเยอะๆนะคะ จึงจะเข้าถึงพระองค์ มาทิ้งท้ายในเรื่องของสุขภาพล่ะ เรื่องสุขภาพอาจารย์ให้ระมัดระวังในเรื่องของสายตาและข้อเข่า เอาล่ะมาถึงทริคในการมูเตลูในการเสริม ขอพรกับพระแม่กาลีนำฝ้ายสายสิญจน์ให้ครูบาอาจารย์หรือเราไปวัดไหว้พระแม่ก็เอามาผูกไว้ที่มือขวา ผูกไว้ที่มือขวาแล้วก็ไปปล่อยปลา อีกเรื่องหนึ่งในสำหรับคนที่เกิดราศีมีน แล้วเป็นนักขายค้าขายเป็นเซลล์เป็นคนขายของอะไรก็แล้วแต่ในโต๊ะทำงานของคุณควรที่จะมีอัญมณีบุษราคำนะคะ ถ้าเราไม่อยากไปซื้อแพงๆ เราก็อาจจะเป็นเศษพลอยใส่แก้วไว้ก็ได้ค่ะ ต้องเป็นบุษราคำสีเหลืองเท่านั้นเป็นการกระตุ้นให้ได้เรื่องการเงินที่ดีขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีทีมขายหรือมีลูกน้องงานขายเน้นด้านหลังที่เขานั่งจะต้องโล่งแล้วก็ไม่ต้องเน้นในเรื่องของการให้เขานั่งเก้าอี้แบบนั่งทั้งวันอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการปรับเพื่อให้เขาได้มันมีการหมุนเวียนของธาตุเกี่ยวกับเรื่องงานขายให้เต็มที่ปรับแต่งนิดนึงใครมีกิจการเป็นของตัวเองหรือที่ใครทำอาชีพเป็นเซลล์อยู่ก็ประมาณว่านั่งน้อยๆแล้วมีอัญมณีที่อาจจะใส่ติดตัวก็ได้ในเรื่องของบุษราคำสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าเขาเป็นเจ้าคนนายคนผู้บริหารให้นั่งอยู่บริเวณด้านหลังหรือไม่ก็ถ้าโต๊ะเก้าอี้ของตัวเองเนี่ยมันรู้สึกมันเตี้ยมันต่ำไปก็ต่อให้มันสูงขึ้นเป็นเคล็ดลับอาจารย์บอกแล้ว3เดือนสิ้นปีนี้มันจะต้องลุยจริงๆและทำงานอย่างหนักและคุณตั้งเป้าหมายของคุณไว้คุณจะเก็บเงินให้ได้เท่าไหร่เพราะการหามาได้กับการออกมันพอๆกันทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อไม่เป็นตามกระแสดวงเรารู้ว่าดวงเราจะเสียหายแบบนี้ในเรื่องเงินออกเราก็จะแก้ไขและอุดรอยรั่วมันอย่างไรบ้างแต่ก็บอกเลยว่าเทวดาเปิดทางรักและก็เมตตาความหวังความใฝ่ฝันของคุณมันก็จะสำเร็จเริ่มต้นใหม่ก็ประสบความสำเร็จเฮงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลูกนะคะต่อมาในดวงชะตาของท่านนะคะเงินจรเงินลับทิ้งท้ายไว้มีนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในชาวราศีมีนสมองโล่งโปร่งสบายคิดอ่านทำอะไรราบรื่นขึ้นดีใจด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของการบูชาทริคที่อาจารย์ให้ไปต่างๆไปปรับใช้นะคะฝากประมาณนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ